buồn nó thác bạt này, u ừ, ngồi ừ. nhíu ừ, nhíu lên đốt đấy, lằng bộ lằng pinon này, กะพร้อมผ่าลงฝนตกเ้อพี่น้องเด้อตอนนี้ทีมงานเฮากำลังสิมุ่งนหน้าลงไปแสงอัดจื้พี่น้องเลยฝนกระนำลงในระวางการเดินทางนอกจากที่ว่ทาทั้งทีมงานเฮาได้แยกกันกับเบาดีเบาเงาพี่น้องเลยได้กลับก่อนแล้วแต่เฮาก็ยังขึมุ่งนหน้าลงไปต่ออยู่ เนาะเอเ็นเดือแบบบ,แบบแบบเบาปุ่นเบาโนเบาเตียงเแบาบอีกดสีคนพี่น้องไงสีนุ่มกำลังมุ่งหน้าลงไปแฝงอัตตะปือ้อข้างแรกนอ้องพี่น้องเนาะที่ได้ลงไปอ่าในระหว่างการเดินทางนี่กับฝนกระน่ำลงมาประจันพี่น้องเไยตกเตตตกว่าเนะเาะเนาะการพ่บอบรรยากาศภาพกับสีโปรเจ้งปันไดเด้อพี่น้องเด้อกาบขอโทษข่อไฟน้ำใดๆเนาะ นะ้องกาบสบายดีแล้วสวัสดีครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องมืดเด้อพี่น้องเลยขนาดนี้กันเป็นเวลานี่กันจะมุ้งแหละพี่นอ้องอ่ฮกมุ้งปลายแหลนะเนาะมืดฝนนับเนี่ยแหละเพราะว่าฝนมันตกเนาะป่ะบ้านนี้พี่น้องเลยซุปเปอร์เฮาเพินะ่มมืดเนี่ยเลยเ <laughs> ออ<ะ>มืดมืดมืด,มด ฝนก็นั่ราะว่าประชานในระหว่างการเดินทางมัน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 คึ้นตลอดเนาะวพบุนเนาะขึ้นมาหอดปากช่องนี่ฝนนั่ลงมบานนี่ฝนเตาตบมือดิตบมือดิเมร์พ่วมเป็นน้องเอื้อเที่ยงดิพ่อฝเทาลงค่อยพ่อหลุยหลุยลงเหงื่อไงค่อยเท่าพบุญเด้อฝนตกชัก บนทางนายพี่น้องย่านรถไทยมวยอย่างดอกไทยล่ะนี่อ่านะเบิ้องล้น่ะอ่าเห็นบ่พี่น้องเห็นรถไถนี่ลำทุ่มๆนี่พอดีทางมอเตียงน้ำหนาก่อนแหละพี่น้องเลยเบิ้งงมาตูนขออนุญาตอ่าใช้กรอกช่องก่อนให้มันแจ้งแจ้งในเร่อยนึงเนาะพอดีว่ามันเกิดจากมืดแน่เลยเพราะว่ามันมันผมมีไฟส่องทางนะอ่าถนนบัดฝนตกชัยมันเปียกมันดำทุ่ม อยู่2ยังก็บเนะพี่น้องอพี่น้องเบิ่งในกล้องีิว่าแจ้งได้พี่น้องแท้จริงแล้วนี่ป๊าอ่ามืดแท้มืดว่าเนาะเเบิ่งรอเบิ่งรอติดตามอ่ารอชมเบิ่งนํากันพี่น้องเอ้ยระว่างเฮาลงไปแขวงอัตตปือในคังนี้เนาะทางบะตูนบ่เคยจักเทือนี่ก็เป็นครั้งแรกเนาะี่ได้เห็นพี่น้องสิ่งที่บ่ได้เห็นก็ได้เห็นบะตูนก็ได้ ลงไปเบิงน้ำกันน้ำพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตูนสิพานเลาะลงเบิงน้ำเครื่องน้ำข่อง่วนที่เรือนี่แหละลงไปแจกใจหใ้กรับพี่น้องเขาอยู่ทั้งแหวงอัตตปือแต่ว่าเขาลงไปในคกั้งนี่ก็ลงไปทั้งอัตตปือบุนกาบูมีไก่น้ำเที่ยวได้พี่น้องเลบูมีคนรู้จักผ้าไปได้นาอเราบ,บุญเนาะบูมีม่ได้เพราะว่าเขาบูหูไปด้วยนะพี่น้องเลยอ,อยู่ทั้งอัตตปือ ออยู่ในเมืองตาแตงแขวงเชียงกองนี่ป่ะเขายังพออมีคนผู้ชักอย่างเช่นคือบ่าวอนุงเนาะหลักๆกับบ่าวกู้พี่น้องเอ๋เพราะว่าได้คุยนัดหมายกันไว้ก่อนศิลลงมาแล้วเนาะเป็นตาพาปาไปพี่น้องเอ๋จะเอาบุญน้ากันนั่นแหละเนาะปตาตะลุยปตาบุกพี่น้องเอ๋เต่าหมู่บ้านที ทั้งบทูนบุเคยได้ยินกับได้ยินได้เห็นนะพี่นอ้องครับมู่บ้านดับจึ้งเหมือนจะได้เห็นแต่กับตาพี่น้องเลยกาเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เนาะแต่กับพ่อพี่พาน้องเห็นป้อมกันพี่น้องเลยเอาเดี๋ยวเขาเปลี่ยนทิศทางบานนี่หลังจากที่ว่าเขาได้นําเครื่องน้ำฟองไปแจกทั้ง แก่งเซกกองแล้วเกษียณคุณละมุงหนาลงไปอัตตะประขุ้งชีชุดแล้วบานีรเนาะเบาบุตรจะว่าบ่ดูว่าดูว่าคำชุดดีดีที่แม่นดีพี่พุ่นบ่จังว่าเนาะเคยกับหมูหมูกันหมเคยกันบ่เจะกันเคยกันเนาะตั้งแต่เกิดพ่อแม่ตายปะเออเนาะพีเนาะเพราะคำลงมาทั้งพี่คุ้งชีชุดและก็ไประ แข่งอาตระปืนนี่แล้วจังว่าเนี่ยราะว่ามันบ้านน้องมีนี่กินมันขึ้นกับแขงจัมปาศักดิ์ได้สั้นนะว่าเอาออกบ้าอนึงะเป็นแข่งเชกองเงตาแตงแข่งเสกองเนีจัว่าเคยกเสี่แขงภาคใต้เนาะแขงเช้กองแข่งจัมปาศักแขงอตะปือ อาตือปืนในเมนเท่ากำลังสิมุ่งหน้าลงไปพี่น้องอ่ามองแนวสิไปนี้อีกอแข่งหนึ่งก็เป็นสารวัตรสารวัตรทาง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 ผ่านเข้ามาพุทธเนาะอ่าสี่แข่งภาคใต้ของเราพี่น้องเอเนาะทั้งบบเตียงเคยว่าอยู่ได้พี่น้องเไงแต่ว่าว่าเซี่ยวกันนิดนิดนิดละแต่ก่อ่าเพื่อนว่าเนาะว่าจนอยากลกเบิกดีดีายั่ แต่ว่าคงสิบวได้ไปเราไม่เราเคยเพราะว่ามันเป็นยัไน่ไง DB นอนดีดีครับเขามองอันอันนั้นได้โปรดไหมอันน้ำตกมันไปแสงมันเป็นเห็นบอกอ่าเราเป็นตึกป่านะแม่นอันตึกปา่าน,น้ำแห้งนะพุ่นแล้วเกี่ยวกาดอยู่พุ่นแล้วอ๋อเออพุ่นไหนดีพีนะมันจะว่าซีเมนต์มองเดียวกันประจักกับมันต้นไม้แก้วมันนี้มันนี้โคตรปะหรอือว่ามันนี้โชคแหละ บระทุนกับจำชือ่อบัวได้เดี๋ยวไปนอนกันซีเมนต์ยูมงหั่นบอกได้ไรือคงชิมคงชิออยูดีดีพีและกูยอวะต้นไม้อย่างนั้นนะไอ้อีหยงังเพื่อนว่านี่ยตามตามตามที่ใอยได้ยินมานะบอกพวกที่ตายปลายซี่เป็นบ่อยอย่างประมาณนี้นะจกกเจ้าบุคเรได้ยินบอกบอกนล้นะบอกนะเจ้าบุคได้ยินบอกสายซี่ต้งนะองมาเป็นนะปลายซี่ต้องดินมาเป็น กกซี่ตายปลายซี่เป็นแต่ปลายซี่จะตายซีมเมนแล้ววะเพิ่นว่าแน่นั่นก <c oughs> ้อยกับบุก้าใจกันเนี่ยนะก้อยก็เห็นเด้เจ๋วอยู่ในในยูทูบดีด้วาเพิ่นถ่ายทำไว้จากือว่าณตอนนี้ยังยังอยู่บอดูได้ไดาพี่น้องเอ้คอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าไปหู้เอฟซีฟังไทยก็ดีฟังดาวก็ดีเนาะถ้าหู้เกี่ยวกับตัวนี้เอาขอ้อมูลมาให้จ้าหน่อยหนึ่งเนี่ยพี่น้องเอ้คอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อ ทั้งปตุนกับบู้พี่น้องเองเห็นพลวัลท่านนี้ไเห็นในคลิปมันไหนเนี่ยนคือซีเมนดีพีก็อยู่มองเดียวกันได้เคยวากับต้นไปนั่นนะอายก่กลางไม่น่าบุ่นได้อ่าเอาเอน้าได้ดว้วยได้ดวงกับโบ้ได้ไปได้โบ้โบ้บุญได้ทีบ่เออแนวหนั่นได้ไเบิ่อไหมสั่ง้าใจได้จี๊้าใจเลย,เลยโย่เป็นลงมาทอดพี่เด็ดจี๊ áo, dân bá áo thì nọ người bên quay nấm canh, nó, áo bay, mũ nọ người, này, máy con cheng <laughs> <laughs> phải xác, nó, áo bài coi mát thì nọ đi, máy thế này, cháu áo nó, Thang bài nè. เพราะตัวที่เป็นบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อจังในกับทากพี่ฝากน้องเป็นกําลังใจกับทีมงานทั้งเด้อจังเหลืออยู่สี่นมพี่น้องไอ้พุ่งน้าเข่าสู้อาอัตปื้เนาะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวว่าตัวที่ใยเป็นระยะเป็นบางช่วงไอ้เบิกน้ำกันภาพกับสีโบง่าปันไดเด้อขอโทษขอให้น้ำใดใดพี่น้องเลยวบวกผลกระทุกกระนำลงมาพุ่งยางต่อเนื่องเนื้อ ตกเปิดอากชายได้พี่นออออ้องเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บตกตรงภูเขาได้พี่น้องเยอยยงลยเออขนาดคือแบบรถเสียไปจั๊กนะใครบมางยิ้มร้อยนะเพื่อนีขาขึ้นจักโอ้โหปะไทยอ๋อพี่น้องพังไทยเอาโอ้เสียลายเนาะพี่น้องเนาะจังบทูนอ่าบระเทศไทยภาพบรรยากาศช่วงยามเมืองเวินเห็พี่น้องได้เบ้าง

้ใช oh, oh, oh. ่เต่าคือดงนึกเจ็บ oh, จ oh, ังว่าอนี้เลยลงเขาหลุดลงเขาพี่เนาะขวดลึกลึกลงลึกลงเนาะลงสิบเมตรใช่เต่าอาจารย์โอ้ยพี่น้องยอ้ในน้ำโมกุเนาะจิบักเอืินกันจริงจริแหละพี่น้องป้ามันยังคือลงไปเรื่อยๆมันคอนตอนขึ้นมันจะมันโบวขึ้นมันโบว์ประตูเพราะแบบนี้ใช้เบิ่งเด้อบวบุญเด้อ เหนยังลงลงไปคุ่เพ yeah. ียวบ่ลงลำางจักกันนี่ลง้ำซางบ่คือเป็นนี้มาเดียวโอ้ยบกามาพี่น้องเนาะโอ้ยบุกล้าน่อเลย้มันยังคือจังาไปนืนี่พี่น้องมึงนี่ยังบ่ยุด้นี่นะยังบุ่ด้ด เบิงบ่งน้ำพุรถบ่เตียงไปนั้ำหนาก่อนน่ะพี่น้องพุทีทีลงไปใกล้ๆลงน้ำส่างคือบบว่าบุนว่าได้ห <c oughs> นิเหี้ยคือลงนียนี่นน <c oughs> ตอนขึ้นไในฉะบัดจักเลยคอยยังว่าคำคำแล่นเจนนี่นี่คอยว่าคันเร่งเจ้านั่นเหยียบย่างเดียวคอยว่าขาขึ้นได้พี่น้องขาขึ้นอันนี้ขาลงขาลงเด้ <c oughs> น,นี่มึงนี่ <c oughs> ดิฟดิบลงไปสิได้ไ <c oughs> ด,ดพี่น้องเลยครับ มันโบเจ้งกัดปรนเด่นเคยเล,ลไปเคยเลียนเไปทางไหนบานนี <ahead> ่เ <Homer> ป <throat> ็นไรอ๋อเมนยังพวกเอเมนเมน่าไรถเพิ่นๆอ่ะันทรีจันทรีร้องนี่เขาเรียนนเขาเล่นในหโงห่วยบ่บบุญบอกเขาเรียนนโค้หวยว่ารถเ่านนิ คนยิงลูกยิงเยอะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหนึ่งมาเนี่ยมันมูมีหอดไผ่พี่น้องเอ้ยมันมืดปุ๊บเลนได้ตามหรือผูหรือเขานะป้ายจะทอดเชงยังยังมูมีนะพี่น้องมีเิยไอ้ยังเห็นอย่างเี้ยนะพี่ยังเช่นคือปีจนมาหอดปีจังพ่อเนาะบ่ะบนเป็นบ้านนี่กัมาหอดเนะี่ย เห็นพ uh, ุ uh, right s right. <S okay, ่งไงด้บานนี่พุ่ากเห็นโค้งข้างหน้านี่โค้งนี่นาะโค้งนีนี่ตไหปว่าว่าชิโงอี่กว่าบนเด็กอีกบวนี้ชงหวยิกนี่ในภูเขาะนทานบานนี่ก็ื้อยยินอย่างเลยต Ừ, riêng đốt đấy, lặng bộ lặng phía đông này Ừ, vẫn phía đông đấy Không, Bỏ đấy nha อย่างได้ยินพี่น้อง่ครับผู้เห็นรถชนเ่าเตียงบาดขึน้นคอยว่าคุ้งชิเม่นขึน้นเทิงพูดและบาดเนี่ยขึ้นเทิงบาดเนี่ยพอทะลุงได้มงกินลงในขึ้นบ่งลงในขึ้นบาดน,นี่ยฟูขึ้นช่งขึ้นเห็นบ่ประสบการณ์ใหม่สิ่งที่ฮาบเเคยเห็นก็ได้เห็นเในพี่น้องมันมีอย่างเดียเนาะ ป้ายอย่างกับบูมี่เลยพี่น้องนี่เบิ่งไปน้ากันเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าหากว่าท่านใดเพื่อนจะลงไปผ่านเส้นทางนี่นะอัตปือพี่น้องไอ้ถนนหนทางผู้เพิ่นเ่เคยลงให้เบิ่งผ่านทั้งช่องคองมาตูนพี่น้องระยะในการเดินทางเนาะโคกพี่น้องเอ้ตอนเว่ตอนคืนนั่งมืดอันตรายเนาะ พะว่ามันมืดไปฮึบฮึบๆึบขึ้นเดีลงขึ้นเดลงเอารับโอ้อด้วยกูได้ยินอย่งเดียวีจ้าว่ารถกูได้ยินค่อยคอยคอยคอยๆคอด้วยอยด้อยด้ใส่เอึ้ลงลงไว้ก่นงเ้องเ้อลงนี่เนาะลงนี่ย่ยคดเขื่อนไฟฟ้าเห็นตะป้าย เราไปมุดยินอย่างแบบเนี่ยตายก็คักบาปน,น,นี่ยีนาที่รีทีรีก็ปั้นเข้าลงข้ามเกษตรบ้านเ่าอุ้ยพี้องไยทางนะทางนะคักทางนะแต่ว่ามันไปตาม ตีนผู้ตีนเขาทั้งผู้ทั้งเขาดิพุ่นปุ่นปุ่นปุ่นรถบาเตียงลงอีกยักษ์หน่อยลงโยันลงอีกยุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อขากลับขึ้นมาถ้าว่าเดินทางตอนเวียนประตูสิท้ายช่วงนี้ให้เบิ่งวิวหรือว่าถนนคนทางเนาะตามผู้ตามเขานี่ประตูสิท้ายให้เบิ่งรุกันภาพเบิ่งประตูรับโลงได้ว่างาม

คอยเด้คอยด้ยอยดยโอ้ลงแต่ผู้แต่เขาอัน,นนี่มันก็เป็ดนี่นี่บ,บุนลงอยู่ตลอดไอ้นี่ทั้งประเทด ตูนไทยเป็นระยะไอญญพี่นอ้องเรียบร้อนแลช่วงกันผลกระตุกพวกผลบ้านนีเ่เฮ้ไปบาทนี่พี่น้องเลยทงางประตูนกันอ่าจะได้จบคลิปลงไปเพียงซีนนี้ก่อนเดอ้เอพี่น้องเดอ้อเดินทางก่อนเนาะหากระมุดขึ้นมาแต่ป่วยแต่ห้องเมื่อกี้นี่ก็ได้เพราะว่า จำว่าลุงหวยลูกหงพีน้องบอปุญเนาะมุดติดดิบลงได้พี่น้องเลยขึ้นมาเทิงระบาดนี่ไข่แน่หน่อยอนึง, <c ười> ง,นง,เ,งนเนาะเน่เห็นแสงไข้บุบบุบบุบบบเนี่ยกระวนใจอยู่ได้ทางโมตูนก็ได้กี่เป็นญาติเจ้าหูรับมิงมิงไปคนนี่ก็ตกเราจะเป็นพี่น้องเลยชุดชายมาตรงกลางนี่แกไปพี่น้องเลยทางโมตูนโบว์อะไรอย่างนี้ที่ได้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อน เนาะจังใดกฝากพี่ฝากน้องรอติดตามรอเ,เบิง้งรอฮับส้มในตอนคัดไปพี่น้องเลยมื่ออื่นเนาะว่าทีมงานเขาสิไปแจกจ่ายอยู่มองใดเดี๋ยวรอเบิง้งรอส้มน้ำกันเดอ้อพี่น้องเดอ้อลำดับคลิปนี้เนาะมือนี้พี่น้องเลยโมตูนกจบลงไหวเพียงจำนี้ในการเดินทางเนะาะเป็นจังใดเดี๋ยวแจ้งบอกพี่บอกน่องค่แนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็อยู่ดีมีเฮงบัดชุกุชุกคน นำล้ำเลยด้วยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณเบิ่งคลิปโดยบุกขามโฆษณาเนาะบัตรุนขอบคุณขอบคุณใดๆสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไปขอบุญไปดีมีแห้งเด้อพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ